ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮะวันนี้ก็ได้เลิกเปิดเปิดหนังของพวกเรานะครับหอแต๋วแตกแหกโควิดนะครับปังปุริเย่นะฮะก็ได้ได้เจ๊แต๋วได้เจ๊พยูนได้แพนเค้กกลับมาแล้วก็เพิ่มเพิ่มคนใหม่เข้าไปก็คือมหาเทวีเจ้า มหาเทวีเจ้าเลยนะ
แล้วหมอลำกับการ์ตูนอ่ะ
มดดำกับการ์ตูนมดดำบวชอยู่แต่การ์ตูนติดงานนะฮะอันนี้ก็ก็มีนักแสดงหน้าใหม่มามี
เอ่อ แม่มหาแม่เทวี
มหามหา
มหา
แม่
เทวีเจ้าพระมหาเทวีเจ้า
เทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
อ่า
แห่งเมืองทิพย์
จำอะไรไม่ค่อยได้นะคะขอโทษ
แล้ว แล้วก็เจ้าอนันทิพย์ค่ะ
จะจะ แล้วก็ตามด้วยนี่คนนี้สีตางสีตางอะไร
สีตาง แม่สีตาง
และสีตางนะครับ
เออ
อืม
แล้วก็นั่น
แล้วก็มีใครอีก
โดมน้อง
พระเอก
น้อง
โดม
ใหม่พระเอกใหม่
โดมแล้วก็
โอ้ยน้องดอม
มีไอ้นิกกี้
นิกกี้
อ่าน้องนิกกี้น้องนิกกี้
ไอ้
แล้วก็สนุกแน่นอนฮะแล้วก็มีอีกหลายคนนะฮะ
คือเยอะหนูบอกเลยว่าเอ่อภาคนี้นี่น่าจะรวบรวมเหมือนทุกภาคที่ผ่านมาครับ
ใช่ ใช่ แล้วก็มี
อย่าซนสิอย่าซน อ่ะพูดไป
มี ฮะก็มีอีกดาราอีกหลายท่านนะมีทั้งโดมแล้วก็ตั้มด้วยสตาร์ส
ครับ
อืม
ตาร์ก็มาร่วมด้วยภาคนี้นะฮะยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่เราติดต่อดาราทุกคนเขาก็เต็มใจมาเล่นก็ก็ไม่ใช่เต็มใจมาเล่นก็เทคิว
จริงหรือเปล่า
<laughs> ก็เทคิวให้นะฮะ
ขอคิวไปแบบผู้จัดการตกใจมาก
ใช่
ฮะนี่คิวถ่ายผมรู้เหรอเนี่ย
<laughs> ใช่
ภาคที่นักแสดงเยอะที่สุดหรือเปล่าครับพี่พชร์
ภาคที่นักแสดงพลังเยอะที่สุด
จริงๆ จริงๆแล้วก็เยอะทุกภาคกันแหละหลายๆภาคก็มีรับเชิญมีอะไรเยอะแต่ว่าภาคนี้ก็ไม่ยอมแพ้ภาคที่ผ่านๆไป
อ่า
ใช
ใช่
ผ่านๆมา
ผ่านไป
่
พอเรื่องเป็นยังไงเล่าเลย
อ๋อ พอเรื่องเป็นเกี่ยวกับเอ่อหอเอ่อเป็นกับหอแต๋วแตกเนี่ยแหละเจ๊แต๋วมาเปิดโรงแรมแล้วพอดีเจ๊แต๋วเนี่ยดันไปเที่ยวปาร์ตี้วันเกิดมา
ก็เดินกลับตัว
แล้วก็ ไทม์ไลน์พระเจ้าก็โดนมีแบบอยู่ในวันเกิดด้วยสิบหกคนมีเจ๊แต๋วอยู่ด้วยก็เลยกลับมาถึงทหารตำรวจก็เลยมามาล้อมปิดอันนี้สิบสี่วันห้ามออกห้ามเข้าเสร็จแล้ว
อ่า อืม
ต้องอยู่ในต้องอยู่ในโรงแรมใช่ไหม
เอา ใช่ต้องอยู่ในหอพักโรงแรมเนี่ยสิบสี่วันนะก็เกิดอาการนู่นอาการนี้แล้วเนี่ยเขาหนีมาจากเมืองทิพย์
ใช
อ่
เพราะ
่
า
ว่าเมืองทิพย์
เจ้านางอ่ะดีมาก
หนีมากับกับ
มาจากเบื้องบนใช่ไหมคะ
มาจากเมืองทิพย์ค่ะไม่ค่ะ
มาจากเบื้องบน ไม่อยาก
เมืองทิพย์
มาจากเมืองทิพย์อย่างเดียวค่ะ
เมืองทิพย์ไม่ใช่เบื้องบนใช่ไหม
ไม่ใช่เบื้องบนค่ะ
เอาไปสัตว์
เมืองทิพย์จะเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เขา
อ่า เบื้องบนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
นี่ นี่
เพิ่งมาเจอเขาอะอายุแค่สามสิบเจ็ดปี
สามเจ็ด
ใช่ โอ๊ยสามสิบเจ็ดปีนะ
เพิ่งรู้ นี่เมื่อกี้นั่งคุยกับลุงลงตอนยังไม่ได้แต่งหน้าคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงแล้วสวัสดีคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงสวัสดีพี่ลงเหรอ
อืม เออ
คือมาตอน
คุยกับกูครึ่งชั่วโมง
คุยพี่ลงครึ่งชั่วโมงเพิ่งมารู้ตอนจะสวัสดี
เอา ก็เพราะเขาสวยขึ้นไง เราก็เออ ติดตามเขามานานแล้วแต่ว่าตัวจริงเขาปังมากไง
แต่ว่าแต่ถ้านั่งได้นั่งคุยกับเขาเขาน่ารัก
โอ้ยสนุกจริงเว้ย
พี่พชร์ในเรื่องนี้ก็คือเจ้านางก็คือนางเอกของเรื่องหรือเปล่า
เจ้านางก็คือนางเอก
ฟ้าผ่าพอพูดถึงอีนี่ฟ้าผ่า
โอ๊ย
วันนี้ฝนตกด้วยนะ
เรื่อง นะคะฟ้าให้กำลังใจแล้ว
พอพูดบอกว่าคนที่ไม่ได้เห็นฟ้าลงเปรี้ยง
เออ
อ่ะบอกก่อนว่าเขาไม่ได้เล่นแค่นิดๆหน่อยๆนะ
ตายแล้วคิว ใช
เขาเป็นตัว่เมน
เขาเล่นทั้งเรื่องเขาฝ่าจะกลับก็สิ้นเดือนสิ้นเอ่อสิ้นเดือนเดือนหน้าแล้วกลับมาอีกนะเขาไม่ได้ไม่ได้เล่นนิด
เมษา
ใช่
เดียวนะ
เพราะว่าที่ติดต่อเขาก็คือตอนแรกติดต่อตอนที่เขายังไม่ไม่ไม่อะไรเลยไม่อะไรเลยหมายถึงว่ายังไม่ได้มากรุงเทพเราก็บอก
ใช่
ใช
มาเล่นหนังให้ให้พี่หน่อย
่ ใช
เออ่เราแต่เราพี่จริงๆพี่คิดว่าเขาอายุเยอะเยอะเยอะกว่า
อายุเยอะ
เยอะกว่าพี่
โอ
ก็เจอพชร์ครั้งแรกเขาบอกว่าไงลูกเขา
้
ว่าไงลูก
พูดกับอีพชร์ว่าไงลูก
ก็
โอ้ยคนเมืองทิพย์ก็ต้องพูดเพราะอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ทิพย์
อ่ะเราก็เลยก็เลยก็เลยชวนชวนชวนเขามาเล่นนะเพราะว่าเออมันก็จะมาใส่อะไรในหอแต๋วแตกเราได้เขาก็มาหลบอยู่ที่หอนี้แล้วเกิดเกิดความซวยหอโดนปิดสิบสี่วันเขาก็เลยต้องอยู่ติดกับพวกนี้
ต้องอยู่ในนี้
ใช
ใช่แล้วก็เชื้อโรคมันก็กลายพันธุ์นะพวกนี้ก็จะเป็นเอ่อนิกกี้ก็จะเล่นเป็นเอ่อในเป็นพวกแบบส่งอาหารฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาเฮียฟู้ด
่
อืม
นะก็จะโทรมาเสร็จแล้วก็ก็จะมีเรื่องชุลมุนเกิดขึ้นยังไงก็อย่าลืมดูกันและที่ที่ชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ติดต่อเขามาเล่นเพราะว่าเป็นคนรักรักพ่อรักแม่ใช่ไหมฮะ
ใช่เขาดูแลแม่
ค่ะ
ใช่ดูแลแม่
อยู่
โอเคค่ะ
อยู่แล้วพี่พชร์ก็เลยมีของขวัญให้เขาเอามาเลย
อะไรคะ
อ่า
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อะไรคะ
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าบอกนะที่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่คือมอบเงินให้เขาห้าหมื่นบาทเพื่อไปรักษาคุณแม่
อะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
อะไร
สุดยอดสุดยอดยอดมาก
นี่เซ็งเลยนะเซ็งเซ็งส่งส่งเลย
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลยแต่ง
นี่
นี่ เดี๋ยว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 สองพันห้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเพราะ
อ๋อที่มึงไม่ให้กูเบิกเพราะเรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดิเซ็นเบิกของเราเลย
ก็คือเห็นเขาคุณแม่ไม่สบายอยู่ใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
รักษาตา
คุณแม่เป็นอะไรบ้าง
ก็คือเป็นโรคก้อนเนื้อนะคะ ก้อนเนื้อแล้วก็ผ่าตัดไปแล้ว แต่ว่าเชื้อมันยังไม่นิ่ง เชื้อ
นะ
อืม
โรคมะเร็งอะยังไม่นิ่ง แล้วก็อย่างที่สองก็คือ คุณแม่เป็นโรคต้อกระจกตา เพราะฉะนั้นต้องรักษาต้องผ่าตัดต้องโรคตาด่วน
อืม
แล้วก็โรคข้อเข่ากระดูกเสื่อม
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งสามอย่างนี้นะคะ แม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาเพื่อทำหน้าที่ของลูกที่ดี เป็นเสาหลักของบ้าน เพราะคุณพ่อไม่มีแล้วนะตอนนี้นะคะ ต้องมาหาเงินเพื่อรักษาแม่ขอบคุณค่ะ
เออ อันนี้ อันนี้ให้เป็นค่ารักษาไม่ได้รวมกับค่าตัวไม่เกี่ยวกับค่าตัวค่าตัวต่างหากอ่ะพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่าตัว
โอเคค่ะ
หญิงลีขอให้แม่หายไวๆนะ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่พชร์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะก็ยังไงก็ก็ชอบคนกตัญญูอยู่แล้วเราก็
นะคะ
อืม
ช่วยกันเต็มที่นะครับ
พี่ลง
ฮะ
แม่หนูเหมือนกันเลย
โอ้ แม่เป็นไรแม่เป็นไร
แม่ แม่
ทำไม
แม่มึง แม่มึงก็เริ่มเดินไม่ค่อยไหวแล้วไอ้โก้
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในนามของแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้านะคะ ขอให้พี่พชร์นะคะ มีเรตติ้งหนังแล้วก็มี เรตติ้งหนังทำหนังเรื่องใดก็ขอให้ปังปุริเยตลอดไปค่ะด้วยรักและก็มอบกำลังใจให้พี่พชร์ตลอดมาเพราะฉะนั้นหนังของพี่พชร์จะต้อง number one ค่ะปังปุริเยแน่นอนค่ะ number one ค่ะโอเคค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ไม่ได้รวมค่าตัวการแสดงนะ
โอเค
ไม่รวมไม่รวมพี่ลง
ค่าตัวการแสดงต่างหาก
ฮะ
แม่หนูอะ
เป็นไรเป็นไร
แม่หนูตอนนี้ไปเก็บขวดขายอยู่
โชคดีมาก
ขายขายของไม่ค่อยดี
ไอ้น้ำเอาเช็คมา ไอ้ไอ้ก้อยอีกคนหนึ่ง แล้วฉากเอ่อภาคนี้จะรู้เลยนะฮะว่าใครฆ่าอาริยา
อันนี้น้องเขาเล่นด้วยน้องเขาเล่นด้วย
อะไรฮะยังไม่รู้อีกเหรอ
ค่ะภาคนี้จะรู้เลยจะเฉลยเลยว่าใครฆ่าอาริยาเข้าใจไหม
ค่ะ
อะไรไม่พูดเยอะๆเหรอ ไม่พูดเยอะๆเหรอ
ใครอยากจะมีอะไรถามพี่พชร์อีกครับหรือถามใคร
อืม พี่ทิพย์มาอยู่ตรงนี้มาอะไร
จิ๊บใช่ไหม
ทิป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 เป็น
ทิพย์ทิพย์ทิพย์
นี่นะนี่นะ
คู่หูของแม่ลี
เรียกจิ๊บไม่หัน
มาจากเมืองทิพย์เขาคู่กัน
มาค่ะเจ้านาง
ไม่ไปตรงไปตรงพี่โก้เลยไปตรงพี่โก้
ไปตรงพี่โก้เลยลูก
ไปอยู่ข้างพี่โก้อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อนไหม
โอเคค่ะเก็บ
อันนั้นเก็บไว้
เอา
ไว้ก่อน
เดี๋ยวเอาให้เขาใหม่เก็บไว้ก่อนอ่ะ
โอเค
อันนี้กี้
อ่ะลูกเข้ามาค่ะ
อาทิตย์มีอะไรจะพูดไหมครับ
กี้หลบตลอดเลย
เชิญเลยจ้ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาร่วมแสดงหนังกับคุณพชร์อานนท์ค่ะ ก็ขอให้
พี่ก็ได้พี่ก็ได้
หนูรู้หรือเปล่าว่าการแสดงหนังกับพชร์อานนท์ไม่เหมือนกับทั่วไปนะหนูต้อง
ไม่เหมือนนะ
หนูต้องรับแรงกระแทกให้ดีนะ หนูต้องรู้ใช่ไหม รู้ใช่ไหม แรงกระแทกเออสี่ตังโดนไปแล้วดูเบ้าหน้าสิ ตอนแรกยังดีอยู่เลยนะเพราะแรงกระแทกของพชร์อานนท์ดูสภาพปัจจุบันค่ะ แล้วหนูสองคนจะต้องโดนนะหนูรับไปแล้วหนูเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวแล้วค่ะโอเค
โอเคดีมาก
คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้วนะน้องนะ เออ เออ ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชอบอยากจะรู้ว่าชอบภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับตั้งแต่ผมมีหอแต๋วแตกมา
เคยดูไหม
เคยดูไว้
เคยดูไหม
เคยดูเคยดู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคยดูไหมก่อนดีกว่า
ดูสิ
เคยดูไหม
ถ้าเป็นตัวแม่หญิงลีนะคะเพราะว่าฐานะเราแบบแม่หญิงลีไม่ค่อยจะทันเกี่ยวกับโลกโซเชียลแต่ว่า
อ่า
จากใจจริงๆแม่หญิงลีก็ไม่เคยดูนะคะแต่ว่า แต่ว่ามีคนแต่ว่ามีคนส่งมาให้ดู
แต่แต่แต่ อ่า
แล้วตกลงดูไว้
แล้วตกลงดูไหมได้ดูยัง
นะคะแต่ว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เลยดูใน
ได้โทรศัพท์อ่า
โทรศัพท์เนี่ยเอ อ
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันนะคะแม่หญิงลีก็ดู
ชื่อเรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไร
อ่ายิงคิดอ่า
หอแต๋วแตกไง
ได้ดูไหม
ดูค่ะ
ดูใช่ไหมเออใช่
ก็ ก็ภาคล่าสุด
มี มีมีประโยคอะไรที่แบบว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยเขาจะมี
จำได้หนูจำได้บ้าง
ประโยคที่แบบว่าเป็นกระแสหรือว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาก็ยังจะมาเล่นกันอยู่มีประโยคไหนที่แบบฮอตติดหูแล้วอุ้ยนึกถึงขึ้นมาได้มีไหมคะ
ใครฆ่า ใครฆ่าอาริยา
ฆ่าอาริยา
เอ
พยูนไม่ได้ฆ่า
นี่
เออ
ต้องทิ้งจังหวะหน่อยสิคะ
อ่ะพูดเลยพูดพูด
ใช่ค่ะถาม
รู้ไหม
รู้ไหมใครฆ่าอารยา
ไม่ใช่เขาเอาพูดคำนี้รู้ไหมใครฆ่าอารยา
รู้ไหม
ฮะ
ใครฆ่าอารยา
แล้วใครฆ่า
พี่ยูน
ฮะพยุงฆ่าอารยา
ไม่ได้ฆ่า
ก็จะรีบฉายน่าจะเป็นพฤษภามิถุนายนนี้ก็ได้ดู รีบเพราะว่า
มันต้องเอาให้มันถ้าเกิดสมมุติว่าหนังเรื่องนี้ฉายแล้วโควิดหมดไปแล้วจบไปแล้ววัคซีนมาเคลียร์หมดแล้วมันก็ไม่สนุกกันสิ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไร
วันนี้วันนี้เราคงจิกวันนี้เราคงจิกกันในนี้แหละค่ะ
เพิ่งจะเปิดกล้องวันแรกครับ ทันทัน
เขาบอกว่าทหารทหารเต็มโรงแรมแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
โอเคนะ โอเคขอบคุณทุกคน
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมพร้อมฝนฟ้ากำลังมาแล้วนะพร้อม
แตกแหกโควิดนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ